การปิดฝากระโปรงหน้าเป็นที่ถกเถียงละกันในในในสื่อในโลกออนไลน์นะว่า อ่าบางท่านก็ วาง แล้วกด บางท่านก็อ่าปล่อยกระแทกลงมาเลย แบบไหนเป็นวิธีที่ถูกในเมื่อทาง อุปกรณ์บางส่วนที่ทางโตโยต้าไม่ได้ใส่มาให้ผมก็อ่ะเสริมให้มันครบให้กับคุณลูกค้าไป สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แล้วก็ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ผ่อน สี่สิบแปด งวด สี่ ปีนะครับ จัดแคมเปญดอกเบี้ยเร้าๆกันไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับและสวัสดี เอฟ ซี ช่อง TheTooK ToYoTA ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่ากลับมาพบกับเซลตุ๊กกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในคลิปนี้นะครับเซลตุ๊กจะพามาชมรถของคุณลูกค้านะครับก็ถือว่าเป็นคลิปตรวจรถก่อนที่จะส่งมอบนะฮะ รถที่ผมจะพาทุกท่านมารับชมกันในวันนี้นะครับเป็นตัว Hilux Revo Rocco นะครับสี่ประตู สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ขับสองนะ เอาล่ะเดี๋ยวในคลิปนี้นะเซลตุ๊กจะพามาชมในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งของรถของคุณลูกค้านะครับว่ารถคันนี้ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะครับเซลตุ๊กแถมอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างนะฮะเอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับผมไป เอาละครับทีนี้ผมก็มาอยู่กับรถของคุณลูกค้านะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นตัว Hilux Revo Rocco นะครับเกรดรุ่น สองจุดสี่ Double Cab Auto Prerunner นะขับสองยกสูงนั่นเองราคาค่าตัวของรถรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาทแล้วก็คันนี้นะครับสีขาวมุกนะฮะบวกเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทเท่ากับว่ารถยนต์คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกพัน บาทนะฮะเดี๋ยวเซลตุ๊กจะรีวิวรถของคุณลูกค้าคันนี้นะครับว่าผมได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์หรือแถมอุปกรณ์อะไรเสริมเพิ่มเข้าไปให้กับรถของคุณลูกค้าคันนี้บ้างเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม เอาล่ะในส่วนของ ในเรื่องของงานดีไซน์ด้านหน้าก็ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับว่าเรื่องของกระจังหน้า Rocco อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นกระจังหน้างานดีไซน์เฉพาะรุ่นของเขานะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของตัวระบบ Toyota Safety Sense นะครับ Radar Cruise Pre-Collision System นะครับ Lane Departure Alert เตือนรถออกนอกเลนอะไรพวกนี้มีมาให้ครบในเกรดรุ่นนี้เลย ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น สองจุดสี่ ขับ สอง ยกสูง สี่ ประตูนะสำหรับเจ้า Rocco คันนี้นะครับเอาละในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ผมได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้าไปก็ตามสไตล์ของผมเลยครับอ่านี่อ่าโช้คอัพนะครับ ฝากระโปรงนะครับผมได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้กับคุณลูกค้าก็อย่างที่ผมบอกครับว่าในส่วนของตัวฝากระโปรงของรุ่น Hilux Revo นะครับหรือ Fortuner ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะพอสมควร ผมก็เลยทำการติดตั้งเพิ่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยตัวโช้คตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ออกกระบะ Hilux Revo หรือตัว Fortuner ถ้าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้แล้วอยากติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทอ่าราคา สองพันสี่ร้อย บาทนะ ลูกค้าท่านใดอยากติดตั้งสามารถไปที่ศูนย์บริการ Toyota ใกล้บ้านท่านได้เลย ไปสั่งอุปกรณ์กับทางศูนย์ได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นโช้คของแท้นะอ่าเป็นโช้คของแท้ ก็ถือว่าสำหรับคุณสุภาพสตรีละกันที่ใช้กระบะยกสูงหรือ Fortuner นะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าจำเป็นที่จะต้องมีออปชันตัวนี้ เพราะว่ามันช่วยผ่อนแรงไปพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้ในส่วนของการปิดฝากระโปรงหน้า ต้องบอกว่าเป็นที่ถกเถียงละกันในในในสื่อในโลกออนไลน์นะว่าบางท่านก็วางแล้วกด บางท่านก็ปล่อยกระแทกลงมาเลย แบบไหนเป็นวิธีที่ถูก เอาจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าวิธีที่ถูกต้องนะครับสำหรับในในส่วนของอาการปิดฝากระโปรงหน้ารถยนต์เนี่ยก็คือว่าเราปล่อยลงมาเนี่ยเว้นระยะประมาณสักเนี่ยสักประมาณช่วงประมาณเนี้ยไม่ถึงคืบอะประมาณสักเนี่ยสี่สี่นิ้วผมเนี่ยเนี่ยสูงประมาณเนี้ยปล่อยแล้วก็ปล่อยลงแบบนี้นะครับอ่าแต่ว่าลูกค้าที่ใช้ Hilux Revo มักจะมีความกังวลว่าปล่อยกระแทกบ่อยๆเนี่ยมันจะมีผลกับไอ้ตัวนี้ไหมไอ้ตัวเนี่ยตัวขายึดไฟหน้าเนี่ยที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยพอใช้ไปนานๆด้วยความที่ว่าใช้ไปนานๆเจอความร้อนพลาสติกตัวนี้มันจะมีความกรอบแตกอะไรเงี้ยกระแทกไปนานๆแล้วมันจะแตกหรือเปล่านะฮะทีนี้ในส่วนของการปิดฝากระโปรงของ Hilux Revo นะมันก็จะวางกดก็แล้วแต่ของคุณลูกค้านะครับแต่ว่าถ้าจะวางกดอ่ะผมจะแนะนำนะไอตัวช่วงเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูวิธีที่อ่าถูกต้องก่อนนะเนี่ยปล่อยลงมาประมาณนี้ พอมีโช้คเนี่ยพอพ้นช่วงนี้มันจะเริ่มดูดแล้วจะดูดลง ทีนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมปล่อยลงนะ เนี่ย ปล่อยลงนะครับมันจะดูดปุ๊บลงเลย แต่ลูกค้าที่มีความกังวลนะครับ อยากจะแบบว่าวางกดนะนะ ถ้าอยากวางกดจริงๆอ่ะผมแนะนำ เนี่ยสังเกตตรงนี้ ไอตัวมุมเนี่ยมุมมุมที่อยู่สองฝั่งตรงเนี้ย ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่ได้แบบเอามือกดตรงกลางแบบนี้นะ ผมจะ ทำนี้ เอามือสองมือเนี่ย แต่ละข้าง แล้วกดลงพร้อมกัน นะครับ คือเหมือนเป็นการถ่ายแรงอ่ะไม่อยากจะให้แบบลงน้ำหนักที่จุดเดียว ลงแบบนี้ เนี่ยตรงช่วงมุมเนี่ย เอามือสองมือเนี่ยกดลงไป นะครับอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นวิธีของผมนะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดสะดวกแบบไหนอันนี้แล้วแต่แต่ถ้าวิธีของผมอ่ะผมแนะนำว่า เอามือแบบนี้ สองมือ ค่อยๆกดลง นะครับเพราะด้วยความที่ว่าตรงเนี้ย พลาสติกเขาค่อนข้างมีความหนาอยู่ จะไม่เหมือนอ่าพวกฝากระโปรงอ่ารถเก๋งนะฝากระโปรงรถเก๋งเนี่ยเขาจะมีความบางกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้วิธีเนี้ย สองมือ ลงน้ำหนักพร้อมกันนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับการปิดฝากระโปรงนะก็ลองลองดูลองปรับใช้ดูนะครับผมถัดมาในเรื่องของฟิล์มอ่าฟิล์มคันนี้ผมได้ทำการติดตั้งเป็นฟิล์มยี่ห้อ Exaco นะครับ ความเข้มบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ผมจะให้ดูในเรื่องของตัวฟิล์มนะคือถ้าฟิล์มอ่า Exaco ถ้าเทียบกับ Lamina Exaco ผมมีความรู้สึกว่าเขาจะมีความทึบกว่านะ แม้ว่าเปอร์เซ็นต์ฟิล์มจะเท่ากันผมมีความรู้สึกว่า Exaco จะมีความทึบกว่า Lamina อ่าจะมีความทึบกว่าแต่ถามว่า มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันได้ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะอ่า คันนี้คุณลูกค้าเนี่ยขับรถ ก็กังวลในเรื่องของเวลาขับกลางคืน กลัวในเรื่องของอ่าทัศนวิสัยการขับขี่ยามกลางค่ำกลางคืนที่แสงน้อยนะครับก็เลยเลือกเป็นบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอบคันนอกนั้นก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าความเข้มฟิล์มผมว่ากำลังดีนะอ่ากำลังดี ถือว่าไม่ทึบไม่ใสจนเกินไปนะอ่า แล้วก็ คิ้วกันศาสตร์ของแท้ก็ติดตั้งตามปกตินะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวนี้นี่ตัวกันรอย ตัวนี้จะเป็นกรอบรองมือจับประตูลายเคฟล่านะผมก็ใส่ให้มัน match กับตัวนี้มือจับของ Rocco ที่เขาทำเป็นสีดำนะอ่าผมมองว่ามันก็ดู match กันดีดูเข้ากันดีนี่ อ่าสวยงามนะครับ นี่สวยงามสวยงาม นะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่มเข้าไป นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ กดล็อกรถนะ ชุดพับกระจกมองข้างอัตโนมัติ อ่า อันนี้ผมทำการติดตั้งเพิ่มให้กับคุณลูกค้าไปนะครับ อ่า หลักๆที่ผมติดตั้งตัวนี้เพิ่มให้กับลูกค้าเนี่ยก็คือ อ่า มันจะได้ดูแบบ อ่า อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมองว่าเป็นข้อดีนะ เอา เอาความ รู้สึกส่วนตัวผมละกัน เวลาผมใช้งาน รถส่วนตัวผมเนี่ย ออปชันตัวนี้ผมค่อนข้างชอบ เพราะอะไร เวลาผมล็อกรถ ผมเป็นคนขี้ลืม สมมุติจอดรถล็อกรถเสร็จปุ๊บเดินไป ไม่กี่เมตร อยู่ดีๆผุดขึ้นมาในหัว เอ๊ะ รถเราล็อกหรือยัง เราล็อกรถหรือยัง นะครับ ทีนี้พอเรามีออปชันตัวนี้ข้อดีก็คือว่าผมก็ดูว่า เอ๊ะ กระจกมองข้างพับอยู่หรือเปล่า อ่า ถ้ากระจกมองข้างพับอยู่ก็แสดงว่าผมล็อกรถเรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็น จะเป็นวิธีการจำของผมนะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือว่ามัน มันก็ดูแบบ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเวลาบางทีไปจอดรถในที่แคบๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวเนี้ย ถ้าลูกค้าอยากจะพับ ลูกค้าต้องทำการกดสวิตช์ในตัวรถเพื่อพับเก็บ ก่อนที่จะดับเครื่องยนต์ แต่นี้ต่อให้คุณลูกค้าดับเครื่องยนต์ลงจากรถมาปุ๊บ ก็กด ล็อกรถแค่นั้นเองนะฮะ กระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้เลยนะครับผม ก็ถือว่า ออปชันนี้ ใช้ได้อยู่นะครับ มี ฟังก์ชันที่ราคาไม่แพงนะ ก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาท ถ้าลูกค้าท่านใดที่ใช้ Hilux Revo หรือ Fortuner นะครับ ก็สามารถ ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการเช่นเดียวกันนะครับ ไปสั่งได้เลยนะ อันนี้ไม่แพง อันนี้เซอร์ตุ๊กแนะนำนะครับ ภายนอกต้องบอกว่า Rocco เนี่ยมันแทบจะไม่ต้องติดตั้งอะไรนะเออ ออปชั่นหลายๆอย่างเขาก็แทบจะใส่มาให้แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้อันนี้ของคุณลูกค้า สั่งติดตั้งเพิ่ม ตัว กันรอยเนี่ยไอตัวคิ้วขอบฝากระบะท้ายเนี่ย ผมเออผมว่ามันดู match กันดีนะ เพราะว่า ถ้าเป็นของเดิมจากโรงงานเนี่ย มันจะดูโล่งๆ มันจะเป็นสีตัวรถเลยอะเอาง่ายๆนะครับ แต่พอมาเป็นตัวเนี้ย เนี่ย ให้ดู เห็นไหม พอติดไปแล้วเนี่ย เออ มันดูเรียบร้อยลงตัวดีนะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว นะครับ ถือว่าสวยงาม อ่า ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ อ่า สำหรับลูกค้าที่ใช้ Rocco อยากสั่งตัวเนี้ยสั่งได้ที่ศูนย์ Toyota เลย สั่งได้เลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ นะ พอติดไปแล้วเนี่ยเออมันมันก็ดูเรียบร้อยดีนะ อ่าใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ออปชันตัวนี้ติดไปแล้วรถมันก็ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวรถนะครับมันมีออปชันอย่างนี้ที่ผมทำการเพิ่มให้กับคุณลูกค้าไป ครับอ่ะปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน อ่ะ ด้วยความที่ว่า Rocco นะครับ ตัวเนี้ย ราคารถกันล้านละ ฟังก์ชันเดิมจากโรงงานออปชันเดิมจากโรงงานเนี่ย ที่ไม่ได้ใส่ เสริมเพิ่มเติมมาให้กับตัวรถเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้ นี่ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับเดิมๆโรงงานเนี่ยไม่ได้มีมาให้ ทีนี้ผมก็ทำการใส่เพิ่มให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะครับก็คือกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ราคารู้สึกว่าตัวนี้จะอยู่ราวๆประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทประมาณนี้ผมก็จำราคาเป๊ะๆไม่ได้ นะฮะ เนี่ย ด้วยความที่ว่าทาง Toyota ไม่ได้ให้มาลดราคาล้านแล้วนะแต่ตัวนี้ยังไม่มีมาให้ตัวตัดแสงออโต้เป็นตัดแสงแบบธรรมดาเนี่ยเอามือดีดเอามือพับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ผมก็จัดการใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไปให้ครับก็คือกระจกมองหลังตัดแสงออโต้แล้วก็มีอีกออปชันหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่ว่าของช่วงนี้ลูกค้าสั่งซื้อกันเยอะมากๆลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากนั่นก็คือกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับของ Toyota นะฮะหน้าหลังเลยคันนี้ อันนี้ผมแถมให้กับลูกค้าไปแล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวกล้องอ่าบันทึกหน้ารถเวอร์ชั่นใหม่ที่เขาปรับปรุงมาล่าสุดก็คือว่าเขารองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi อ่ารองรับเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วหลังจาก ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปรีวิวรถของคุณลูกค้าที่ทำการติดตั้งอุปกรณ์อะไรพวกนี้ผมเคย พูดไปในคลิปอะที่ว่า กล้องบันทึกหน้ารถ Toyota น่าจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ในเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลอะไรพวกนี้ครับไม่ต้องเสียเวลามาดึงเมมเสียบสายอะไรให้มันวุ่นวาย เชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะครับแล้วก็ดึงข้อมูลเข้าไปในมือถือเลยนะครับมันสะดวกเวลาเกิดเหตุหรือเวลาเราต้องการหลักฐานคลิปในกล้องนะครับผมการที่มันมีรองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยมันก็สะดวกกับ คุณลูกค้านะฮะอันนี้คือทาง Toyota เขาก็ปรับปรุงมาแล้วก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ ปรับปรุงออปชันตัวนี้มาราคาเท่าเดิมอ่าราคาเท่าเดิมราคาไม่เพิ่มขึ้นนะก็ถือว่า ใช้ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวรอของเข้าก็เดี๋ยวจะนัดคุณลูกค้ามาติดตั้งภายหลังนะครับก็ตอนนี้รถคันนี้ เหลือแค่กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นก็ต้องบอกว่าครบแล้ว ก็คืออุปกรณ์ Rocco อย่างที่ผมบอก คือรถเนี่ยมันอุปกรณ์แทบจะค่อนข้างครบมาจากโรงงานแล้วนะฮะ แทบจะไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมละ ผมก็เติมในส่วนที่ขาดนะฮะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของพวกโช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะครับ ชุดควบคุมระบบพับกระจกออโต้นะครับ ก็ตัวกระจกมองข้าง แล้วก็ในเรื่องของกระจกนะครับ มองหลังตัดแสงอัตโนมัติ กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังอะไรพวกนี้ที่ผมเสริมเพิ่มเข้าไปให้มัน full option นะครับ มันจะได้ดูเป็นรถที่ ออปชันที่ครบจบจริงๆนะฮะ ในเมื่อทางอุปกรณ์บางส่วนที่ทาง Toyota ไม่ได้ใส่มาให้ผมก็อ่ะเสริมให้มันครบให้กับคุณลูกค้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องของออปชันนะครับของคุณลูกค้าของรถท่านนี้นะ ที่ผมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในส่วนของตัว Rocco นะครับแล้วอยากได้ในเรื่องของออปชันประมาณนี้นะ อยากได้ออปชันฟังก์ชันของแถมรายการของแถม อยากได้แบบคันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เซลตุกนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลตุกนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิลยู เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเซลตุกก็ทำรายละเอียดส่งให้นะครับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ออปชั่นจบครบเลย แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับ Hilux Revo นะครับ Rocco คันนี้นะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แล้วก็ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผ่อน สี่สิบแปด งวด สี่ ปีนะครับ จัดแคมเปญดอกเบี้ยเร้าๆกันไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ได้ออปชั่นแบบนี้เลย แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งพรบให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ อยากได้ออปชั่นแบบคันนี้ โปรโมชั่นดอกเบี้ยโดนๆนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ติดต่อทักเข้ามาหาเซลตุกได้เลยครับ เซลตุกยินดีให้บริการนะฮะ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรรีวิวสั้นๆ รถของคุณลูกค้าเตรียมที่จะส่งมอบ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เป็นลูกค้าติดตามมาจากช่อง YouTube ของเซลตุกนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ได้ให้ความไว้วางใจในการให้บริการของเซลตุกนะครับ ก็เซลตุกยินดีให้บริการครับ ลูกค้าก็ต้องบอกว่าสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเปรียบเทียบออปชั่นแคมเปญโปรโมชั่นรายการของแถมต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็สอบถามเข้ามาได้ไม่ซื้อไม่ว่าครับ ก็ยินดี ให้คำแนะนำนะครับให้ข้อมูล เพราะว่าอย่างของผมเนี่ย รายการของแถมก็บริษัทให้แถมได้ประมาณไหนผมก็แถมตามงบที่บริษัทเขามีให้ผมนั่นแหละ นะครับ บางทีก็อาจจะไม่ถูกใจลูกค้าก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะก็เอาที่คุณลูกค้าสะดวกละกันนะฮะ เอาล่ะวันนี้ก็เซลตุ๊กขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องบอกว่า Rocco คันนี้ออปชั่นก็ถือว่า ครบๆจบๆกันไปนะฮะจัดเต็มในเรื่องของออปชั่นอะไรที่มันขาดผมก็เสริมเพิ่มเข้าไปนะครับผม ยังไงนะครับฝากคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับช่องเซลตุ๊กด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเซลตุ๊กนะฮะเดี๋ยว ช่วงนี้หลายๆท่านก็ บอกมาว่าช่วงนี้เซลตุ๊กไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวยังไงเซลตุ๊กถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปหรือลงคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาให้กับคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ของช่องเซลตุ๊กได้ติดตามและรับชมกันนะครับยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะเพราะว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ที่บ้านผมเรียบร้อยครับคุณภรรยา สองขีดนะฮะเป็นอ่าต้องบอกว่าเข้าเข้าสมาคมสองขีด <laughs> เรียบร้อยตรวจ เอ ที เค ขึ้นสองขีดแล้วผมอยู่อ่าเขาเรียกว่าก็ต้องบอกว่าอยู่บ้านเดียวกันนะกับคุณภรรยาก็ยังไงก็ต้องกักตัวนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า ติดกันง่ายมากนะฮะเชื้อสาย เขาเรียกว่าสายพันธุ์โอไมครอนนะฮะติดกันง่ายง่ายมากๆยังไงก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับด้วยความห่วงใยจากเซลตุ๊กโตโยต้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาละครับ ลูกค้าก็จะเตรียมออกรถครับผม Hilux Revo Rocco สองจุดสี่ นะครับ อ่าเตรียมจะส่งมอบแล้ว วันนี้ลูกค้าเดินทางมารับรถก็จะกลับต่างจังหวัดเลยนะครับผม รอเลิกรอเวลา โอเคครับ ลูกค้าเคลื่อนรถออกแล้วครับผม ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากเซลตุ๊กโตโยต้าสวัสดีครับ <laughs> ยังรอ Rocco โชคดีนะครับ <laughs> รอรอกันไป โอเคครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม